กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ออกไปซื้อลำไยนอกโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ROV 25 กับบอทเล่นตัวที่ไม่ถนัดนะครับผมมาวันนี้เราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับผมปาไปเลย มาครับผมเล่นตัวที่ไม่ถนัดนะตัวที่ไม่ถนัดของผมคือตัวนี้ล้อเล่นล้อเล่น ตัวไม่ถนัดใช่ไหม นาตายาไม่ต้องนาตายาเล่นเป็น ล็อกซี่เหรอล็อกซี่ ไม่ถนัด ก็มาจานะ น่าจะมาจา บอดัมนี่ผมเล่นเก่งที่สุดแล้วด้วยดิ แต่ที่มันไม่ได้อยู่นี่เพราะมันเป็นรหัสเก่านะ อันนี้รหัสใหม่มัน ถนัดอยู่ เอา อะไรดี ตัวไม่ถนัดใช่ไหมมาจัดเต็มมาตอนนี้เลยมา โตโร่เนี่ยมาดิสายถึกอะครับ มา แทงเอาตัวรอดมา โตโร่ไม่ถนัดสุดแล้วท่านผู้ชมบอกเลยผมอะ มาดิระดับอย่างนี้อยู่แล้วอะครับ มาครับท่านผู้ชมมาแล้วมา <laughs> สายแทงโตโร่อย่างผมนะ จะสู้อะไรได้มาไม่ถนัดสุดแล้วเนี่ย มาควบคุมโจมตีต่อเนื่องเลยมา ไม่ถนัดสุดแล้วท่านผู้ชมผมอะ มาสิครับมาสิครับ ไม่ถนัดสุดก็ตัวนี้แล้วล่ะครับ มา เปิดลำโพงได้ละ จริงต้องโซโล่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมจำไว้ ไม่ได้สั่งสอนนะแต่ถึกจัดถึกจริงต้องโซโล่เท่านั้นนะ ถึกจัดถึกจริงโซโล่ครับผมมา ถึกจัดถึกจริงโซโล่เลยครับผมบอกเลย มาเลยมา ไปเอาเลนไหนดีเลนล่างแล้วกัน สวัสดีคนดูอีกครั้งนะ เสื้อ เทนมาใครถึกกว่ากันมาลองดูมา เร็ว มาดูกันใครถึกกว่ากัน มา ผมถึกนะถึกนะโอ้หนีทำไมอะเลือดก็เยอะกว่าแรงก็แรงกว่า ปังมาดิครับถึกจริง มาโต๊ะโลถึกสุด เอ้ยมาสิครับ แต่ผมยังงงว่าคุณภูเล่นไม่เป็นจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าโลมันขึ้นด้วยดิ หรือว่าเขาอาจจะเล่นเป็นแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นอะไรประมาณนี้นะ มาสิต้านทานนะเว้ยต้านทานนะเว้ย นี่แน่มาสิ มาดิระวังโควิดนะเอื้อเอื้อเอื้อ หิวไม่ทันผมหิวขอโทษด้วยครับ ผมหิวไม่ทันนะฮะ ระวังโควิดด้วยนะเทนระวังระวัง ระวังโควิด โควิด แต่ผมเป็นควายนี่หว่า มันต้องเป็นโควิด มันต้องเป็น คุณดูหน้าฟรีอีกแล้วท่านผู้ชมผมไม่เกี่ยวนะอันนี้คือผมไม่เกี่ยวนะครับถ้าจะไปด่าในช่อง PKC Channel นะคืออันนี้คือผมไม่เกี่ยวจริงๆนะ มา ไอเทนน้อย มาระเบิดพลังปังเข้าไป อุ้ยบังบุ๋งบัง โอ้โหอันติเมตเหรอ โอ้ยระเบิดพลังไปดิ ฮิวไปก่อนนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนเทวนาถ้าเกิดเป็นคนจริงที่เขาเห็นนะครับเขาจะเข้ามาแต่อันนี้มันเป็นบอทเนาะมันเลยไม่เข้ามา อาจจะมีถ่ายเล่นแบบคนจริงให้ดูสักตานะ อาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่านะ มา ผมคือโคควิด อันดับหนึ่ง ออกมาดิออกมาดิออกมาดิกลัว มันกลัวครับผมมันกลัวผมมาบอกเลย เฮ้ยบังเข้าไป เปิดพลังครับผมตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้มเอาถึกจริงอ่ะบอกเลย ผมถึกผมเข้าไปได้นะเนี่ย อุ้ย บังแตกหนึ่งแตกหนึ่งท่านผู้ชมแตกหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง เทน บังวิ่งเกือบตายได้ มันจะลงคลิปยิงตายแล้วเนี่ย ตัวถึงอันดับหนึ่งโดนคลิปยิงตายนี่หายนะ เลนกลางไม่มีใครกันคือ จะไปกันเลนกลางก่อนนะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง ไปกันเลนกลาง ไปกันเลนกลางก่อนนะครับท่านผู้ชม ลิเลียน่าไปไหน ลิเลียน่า มาสิไม่เป็นควายมันมองไม่เห็นนะเว้ยเป็นควายมันโง่เว้ย เป็นควายมันโง่มันไม่รู้ว่ามาจิ้งจอกปะทะควายมาใครชนะเนี่ยจิ้งจอกปะทะควายอะมา จิ้งจอกปะทะควายครับผมควายชนะ ควายมันถึกดูเกาะของควายเดี๋ยวครับผม เกาะของควายมัน ถึกด้วยนะครับผมแต่ว่า จิ้งจอกมันมีแต่ขนไงมันมีแต่ขน จิ้งจอกไม่แต่ขนดูมันควายเนี่ยถึกมากใส่เกาะ มีเขาแทงเสียบทะลุเข้าไปทีเดียวนี่โอ้โหจุกอะ ไอตัวชมพูมาแล้วนะครับผม เอายีน่า ว้าบุงบุง บุงบุงผมถึกจัดอะวิ่งทะลุป้อมอะ นี่ไงฮิวให้ด้วยนะครับผมอ่ะไปเลย ปึ้งเข้าไปย้ำหน้าเข้าไปนะครับผม ไปเอาไอ้ นั่นก่อนในตัวชมพู ไอ้ตัวชมพูนี่แน่ มาผมถึกจัดอะไม่กลัวหรอกมาสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวก็ได้ โอ้ย จะตายกลับไปฮิวเลือดกัน ป้อมนี่ยังไม่ได้ตีสักป้อมเลยนะ ตีแต่ว่ามันยังไม่แตกอะ ฮิวเลือดก่อนนะครับผม โอ้ยไม่ เล่นกลาง เฮ้ยระเบิดพลังบังเข้าไป เรียบร้อยแล้วป้อมผม เสียไปหนึ่งป้อมนะ มา มันยักษ์ใช่ไหมมาทาร่า ต่อไปต้องไปสู้กับยีน่า ไม่แน่ ดึงดึงปึ้งไป โอ้ยโอ้ยติดนึบติดนึบ เอ้ยไปไหนเนี่ยนานผมไปไกลจากโอ้ยโดนลุมแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะตายจะตายจะตาย เอ้ยเอ้ยอย่าพอแล้ว เอ้ย แทงโดนฆ่า ครับผมแอดแอดแอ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 ครับผมเป็นไงซานิสปะทะจิ้งจอกครับผม ซานิสจะฆ่าจิ้งจอกได้ไหมจิ้งจอกก็ยัง ออกมาจากป้อมอยู่นะครับผมนี่แน่นี่แน่ซานิสครับเอาไปเข้าไปแล้วอ้าว หนีไปเลยครับผม ตัวนี้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะเดี๋ยวท่านผู้ชมผมบอกเลย
Your tower has been destroyed.
ต่อไป เลนล่างมั่งมา นี่ เทนหนีไปไหนอะ มา มันจะสู้โควิดเหรอ จะสู้โควิดเหรอจะสู้โควิดเหรอมาโควิดคือโควิดนี่สงครามโควิดนะครับผมจังหวะนี้ เอา เฮ้ยบุ้ง ปุ้ง ไป เรียบร้อยเอาเทนครับเทนจังหวะนี้เทนตายเทนตายนะเนี่ย เทนตาย อุ้ยบัง เทนไปไหน อ้าวมันตีเหรอ มันเหยียดหยามแทงนี่หว่า มันเลยเหยียดหยามแทงเหรอตุ่มตุ่ม ตุ่ม เครีบดันเลยรีบดันเลย ดันไปเลยดันไปเลย นี่นะนี่ เอาลีน่าลีน่า ลีน่าลีน่า เอาฮิวเลือดให้ด้วย ปุ้ง มาครับผมไม่กลัวครับผม นี่นะ นี่นะ นี่นะว้าย เห็นว่าวอะเห็นว่าวอะครับ มาแทงตีป้อมอะ เอื้อ ระเบิดพลังบ้งบ้ง มาได้เกาะทาร่าแล้วครับท่านผู้ชม ไม่เอานี้ด้วย โอ้โอ้จะตายจะตายตัวใหญ่ไหมล่ะตัวใหญ่ไหมล่ะ กลับไปฮิวเลือดก่อน กลับไปฮิวเลือดก่อนนะครับแป๊บนึงท่านผู้ชม จ้า โอเคไปตีป้อมต่อกันเร็วพวกเรา เอาเทนมาทำไม มาทำไม นี่แน่ ย่อปึ้งปึ้งเกือกปังเข้าไปกระเด็นไปดิมาแทงศึกแทงนะครับผมศึกแทงมาดูกัน นี่แน่มาดิโตโร่มันถึงอันดับหนึ่งอ่ะมาดิโตโร่มันถึงอันดับหนึ่งจะสู้ได้หรือเนี่ย โตโร่มันถึงอันดับหนึ่งนะ ผมแค่วิ่งตามไปก็ได้นี่หว่า จะขัดขืนอะไรข้าจะจับเจ้าไปกิน เอาตอนนี้มาแล้วเรียบร้อยครับโดนล้านเรียบร้อยเลย เอาเลนล่างไม่นะป้อมผม มาเดี๋ยวมาดูโตโร่ตีป้อมกันต่อนะครับผมช่วงนี้มาดูโตโร่ตีป้อมกันนะครับท่านผู้ชม มาเลยโตโร่ตีป้อม อ้าวชิบหายอีก ลีเลียน่าใช่ไหมเนี่ยนี่นี่ นี่ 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 ปังไม่ผมไม่เกี่ยวแล้วป้อมไม่เกี่ยวแล้ว โอเคนะครับเราจะมาเล่นโหมดคาสิโนชีสกันนะครับผมมาวันนี้เราก็ชวน PKC Channel มาเล่นด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกับผมหรือเปล่าแต่เขาไม่อยากจะเล่นนะดิ ไหน PKC ซูเปอร์แมนใช่ไหม กด วันนี้เราจะมาเล่นให้แค่ประมาณสักนิดหนึ่งนะครับผมมาดิ PKC Channel ครับ ตัวกลมๆนะครับผมเอาไปไหนแล้ว โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นคาสิโนชีสกันนะครับผมใช่ไหมเรียกคาสิโนชีสหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับผม สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับผม จนถ้าเกิดพื้นที่เต็มแล้วไม่ได้ปิดคลิปนี่ก็คืออันนั้นคือผมเลิกถ่ายเลยนะโอเคนะโอเคไหมครับท่านผู้ชมโอเค โอเคนะครับผมรอเกมมันเริ่มก่อนนะครับผมนานเกิน มาแล้วครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชม มาเปลี่ยนฟรีหนึ่งครั้งครับ คิวก่อนหนึ่งครับผม คิวก่อน แล้วก็อะไรดี แลดลัมเบอร์แล้วกันโอเค เอาไป จัดไปมั่วๆเลยครับไปลุยเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยสู้กับคีปครับผมเอ้า PKC โรดเหรอโอ้ PKC โรดโคตรเร็วเลยแพ้เร็วมากเขาน่าจะออกนะผมไม่รู้เหมือนกัน ใส่ข้างในไปเลยครับผม เราจะมาสู้กับใครกันต่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เจอคิวกอดหนึ่งนะครับผม อารูอินนี่ซื้อไป2ตัวเลยครับผมชอบเล่นสายดวงตานะ โอเคเก็บไว้อัปเกรด1ตัวด้วยนะ โอเครอก่อนนะครับท่านผู้ชม มาแล้วสวบใคร สวบใครไม่รู้ ไอ้แน่ นี่ เขามี4ตัวแล้วเหรอเร็วมากเลยไม่นะผมจะแพ้แล้ว คุณผู้ชมผมแพ้แล้วโอ้ ผมแพ้แล้วครับคุณผู้ชมไม่นะ เฮ้ยเอามารี่เหรอ เอา เอมารี่หนึ่ง
What is my target?
เอา2ตัวเลยก็ได้
What is my target?
เอาไปครับลงไป1
Master of the secret martial art.
นี่ครับผม เฮ้ยหรือว่าเราจะเล่นสายถึกทั้งทีมวะ มันก็น่าเป็นไปได้อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวรอเราอัปเกรดให้เสร็จก่อนแล้วกันอัปเกรดไปเลยอัปเกรดไปเลย โอเคนะครับผม นี่แน่ อ๋อ3ตัวจะสู้ได้4ตัวได้ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แน่ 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 เรียบร้อย ตอนนี้ฟูเซอร์ XD ยังอยู่ ข้างล่างเลยนะครับผม นี่อัปเกรดแอมมารี่นะครับผมใส่ได้5ตัวนะฮะ ใส่ได้5ตัวจะเอาตัวอะไรใส่เพิ่มดีโอ้ถึกๆไปเลยนะ เอาถึกๆนี่มา ถึกๆสายถึก สายถึกเลยครับผม สายถึกทั้งทีม ทีมมาสายถึกทั้งทีม นี่แน่มา4 ปะทะ 5ครับผม รู้สึกว่า5ชนะนะครับผม เต็มจุ่ง เอาฟูเซอร์ XD โรดไปแล้วครับผมตอนนี้เรียบร้อยผมชนะครับผม โอเคมา ต่อไปเอาเป็นนี่คิวกอดอัปเกรดได้ฮะ เอาแค่1ครั้งพอ ไอริ
Master the art of the shadows.
เอาไปด้วยเลยไอริ
Ninjas always find a way.
มาถึงทั้งทีม ทีมครับผม
Ninjas always find a way.
มาดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับผม นี่เนี่ย นะครับผม PKC Channel น่าจะแพ้นะผมว่าตานี้แพ้อย่างแน่นอน PKC อ่ะ ในดูขอดูอยากดู PKC มากเลยอ่ะ PKC อาจจะแพ้แล้วก็ได้นะท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม อาจจะใช่นะครับผม ใส่ให้ตัวไอริแล้วกันนะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าวะใส่ให้คิวกอดครับผม ผมว่าคุณ PKC แพ้หรือเปล่าเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูนะ แกลกนะครับผม มา เดี๋ยวอัปเกรดไปด้วยเลยแล้วกัน โอเคมาได้แก๊กใส่ไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม มาฝ่ายดวงตานะครับผม ฝั่งดวงตา ถึกเกือบทั้งทีมเลยนะเนี่ยผมอะ มาดูกันว่า PKC Channel ตานี้ชนะหรือเปล่านะครับ ผมใส่ไปแล้ว6ตัวนะ นี่ครับผม กดดูอีกทีหนึ่งไม่มีอะไรนะฮะ โอเค เตรียมสู้รบกันเลยนะครับผมว่าคุณภูน่าจะแพ้นะครับเฮ้ยอ้าวสู้กับคุณภูครับผมอ้าวตานี้ครับผมเอายัดเข้าไปครับผม เอาสู้กับภูนะครับผมอ้าว คุณภูอุ้ยแรงอยู่นะคุณภูอ่ะแต่ยังไงก็ไม่พันนามือผมเพราะผมเก่งกว่านะครับผมถ้าเกิดคุณภูมาดูคลิปนี้นะครับคุณอยากไก่เกินไปฝึกมาใหม่ด้วยนะครับผมไปฝึกมาใหม่นะคุณไก่เกินหมดแล้วเล่นระดับเทพอย่างผมอะครับผม มา เอาเป็นอะไรเดีย เพิ่มโล่แล้วนะมา เอาถึกๆไว้ก่อน ใส่ลัมเบอร์ไปเลยครับผมมา เล่นถึกครับผมเล่นถึกเล่นถึก เล่นถึกเล่นถึกฝั่งผมอะ ซีเนียลมา เดี๋ยวรอให้เลเวลมันอัพก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ซีเนียลลงไปนะฮะ ซีเนียลซีเนียลซีเนียลเดี๋ยวผมไปกินน้ำแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมสู้กับใครครับอ้าวชนะเฉย คุณพูดทำไมกากจังอะ มา แล้วก็เอาตัวอะไรอีก ยูเดอร์ครับผมมา ผมเล่นถึกผมเล่นถึก มา ถ้าผมเอาซีเนียลลงได้ผมจะเอาซีเนียลลงแทนอะไรดี แทนลัมเบอร์แล้วกันนะ เอ้ยหรือว่าไม่เอา ใส่แทน ตัวอะไรดีเดี๋ยวเอา up level แล้วกันไม่ต้องใส่แทนหรอก up level แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับเพิ่มไปเลย มารอ เตรียมสู้ นี่มาเลย ผมสู้กับใครน่ะ ผมอยู่ที่2สู้กับคนที่3นะครับผมเฮ้ยเขาโคตรแรงเลยท่านผู้ชม อุ้ยแรงจัง ผมแพ้แล้วท่านผู้ชมไม่ ผมอยู่ที่4แล้วอ่ะผมตกลงมาไม่ท่านผู้ชม เอาตัวอะไรดีวะ ยังไม่ซื้อแล้วกัน อ่ะเป็น24ไป มา ครั้งนี้สู้กับใครขอสู้กับ ขอสู้กับที่7นะครับผม สู้กับ โอ้โห สู้กับที่3ไม่แพ้แล้วท่านผู้ชมเขาถึกมากเลยอะ ผมไม่เจอโอเมนนะผมไม่เจอโอเมนนะครับท่านผู้ชมอยากเจอโอเมน อยากได้โอเมนนะอยากซื้อโอเมน มีโอเมนไหมเนี่ยซื้อเอมิลี่ไปก่อนก็ได้ โอ้ไม่มีเลยเหรออ่ะอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะเอมิลี่ก็ได้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวอะไรลงไปเนี่ย เอาตัวอะไรสลับดีไหมหรือว่าไม่ต้องสลับไม่ต้องสลับดีกว่า รอก่อนนะครับผมเอมิลี่2ดาวนะครับผมซื้อเอมิลี่ไว้เยอะๆเผื่อจะได้อัปเกรดนะครับเป็น3ดาวนะฮะ แล้วก็จะได้แรงๆเลยนะครับเอาไปอยู่แนวหน้านะฮะ ตอนนี้เอมิลี่ก็แรงเกือบสุดแล้วนะครับท่านผู้ชม เอมิลี่ก็แรงเกือบสุดแล้วนะ มาดูคุณภูกันนะครับคุณภูต้องแพ้อย่างแน่นอนผมเชื่อผมไหมคุณภูแพ้แน่บอกเลย อ้าว ได้สีแดงนะครับผม เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวดูคุณภูคุณภูแพ้ ว่า คุณภูช่างกากจริงๆคุณภูช่างกากมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมใช้งานก่อนนะฮะ โจมตีเร็วดีกว่า เอ้ยโจมตีติดสายฟ้าโจมตีเร็วโจมตีติดสายฟ้าอ่ะโจมตีติดสายฟ้าแล้วกันนะครับผม คิวกดเอาไปเลย กดไป1ครั้งไม่เจออะไรกดไปอีก1ครั้งเฮ้ย1 บาทกับ4 บาท อ่ะ1 บาท4 บาทอ่ะ ตีไกลด้วยใส่เป็นไอริไปเลยนะครับผมมาผมจะใช้เป็นเพตานะครับ ดวงตาดวงตา แล้วเดี๋ยวรอซื้อเอมิลี่นะฮะ เดี๋ยวรอซื้อเอมิลี่นะฮะ ผม มาอุ้ยเอมิลี่3ดาวอุ้ยตานี้ผมแพ้แน่เลยว่ะ ดูฝ่ายศัตรูครับโอ้โห2,000แล้วอ่ะของผม2,600เองอ่ะเขา2,000กว่าแล้วอ่ะ ไหนเขา4,000แล้วอ่ะท่านผู้ชม ไม่นะท่านผู้ชม ไม่นะ เขาแรงมากครับท่านผู้ชม เวทมนต์เอาเป็น เอาตัวรอดแล้วกัน มา เขียวนะครับใช้งาน เป็นโล่นะครับผม ใส่ให้ แอมมาลี่ ส่วนไอเวทนะครับมันจะมีอยู่ เอาเป็น อะไรดีนะ เราได้7ตัวแล้วใช่ไหม ไอเวทที่มันเป็นอันนี้เอาให้เพต้าดีกว่าเพราะว่าเพต้ามันลงแล้ว สีที่ออกมาสายถึก มาสายถึกเล่นสายถึกครับผม ตอนนี้สายถึกทั้งทีม
Look upon my might and despair.
มาสายถึกทั้งทีม มาครับท่านผู้ชมสายถึกทั้งทีม มา ไม่อะ ถึกจัดครับถึกจัด ตอนนี้ถึกจัด ถึกจัดสายถึกทั้งทีมครับ นี่นะ ถึกทั้งทีมอ้าวแต่แพ้ผมท่านผู้ชมโอ้ my god แพ้ได้ไง ชูเซอร์ XD ก็แพ้เหมือนกันนี่หว่า แต่อีกนิดเดียวเราก็ชนะแล้วนะท่านผู้ชมดูสิ อีกนิดเดียวเราก็ชนะแล้วนะครับ เอ้ย สลับหนึ่งที่ไม่เจอตัวอะไรอีกแล้วอาซีเนียลก็ได้ ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอเอาจริง เฮ้ยนี่ไงอัปเกรดเป็น2ดาวได้ โอมารี่ครับผม
What is my target?
อาดูอินครับผม โอเคครับผมเราเล่นเน้นซื้อเยอะๆไปก่อนนะครับผม <laughs> เพราะว่าเราไม่เปลี่ยนเยอะแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ ขอไปเล่นต่อนะ